เดลี่เมลสื่อประเทศอังกฤษทำการคัดผู้เล่น 11 คนจัดทีมฟรีเอเย่นต์ช่วงซัมเมอร์นี้โดยยึดระบบ 4-3-3 บรรดาผู้เล่นหลายคนในทีมชุดนี้ประกอบด้วยสตาร์ดังมากมาย อาทิเช่นโทนี่ โครสมิดฟิลด์จอมเก๋าที่ยังไม่ได้ต่อสัญญากับเรอัลมาดริด รวมไปถึงติอาโก อันกันตาร่ากองกลางเชิงสูงจากลิเวอร์พูล ผู้รักษาประตู คูนคาสตีล วอฟบวก ผลผลิตจากเกงรุ่นเดียวกับเควินเดอบรอยและทิโบกุปตัว โดยคาสตีลใช้เวลากับอาชีพการเล่นที่แผ่นดินเยอรมนี ปัจจุบันคาสตีลเฝ้าเสาให้วอฟบวกไปแล้ว 233 นัดและตกเป็นข่าวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อเดือนมกราคม กองหลัง เบนจอห์นสัน เวสต์แฮม ดาวเตะเวสต์แฮมยังไม่ได้จรดปากกาเซ็นสัญญาโดยเจ้าตัวก็ยังคงลงเล่นให้กับทีมของเดวิดมอยในซีซั่นนี้ ดาวเตะวัย 24 ปีได้รับความสนใจจากลีดยูไนเต็ดที่อยู่ในข่ายกลับขึ้นชั้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง กองหลัง ราฟาเอล วาราน แมนยูไนเต็ด ปราการหลังคนดังเจอปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ด้วยดีกรีที่ประสบความสำเร็จมากมายทำให้ชื่อของวารานยังพอขายได้อยู่ กองหลัง โตซิน อดาราบิโย ฟูแล่ม นับตั้งแต่ออกจากแมนซิตี้เมื่อปี 2020 โตซินประสบความสำเร็จบนเส้นทางอาชีพกับฟูแล่มภายใต้มาโกซินวา เจ้าตัวถูกทีมอื่นๆหมายปองทั้งลิเวอร์พูล สเปอร์สและเวสต์แฮม กองหลัง มาริโอ เฮอร์โมโซ แอตมาดริด ทีมตราหมีคว้าแนวรับรายนี้มาเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์และดูเหมือนว่าเขาจะต้องย้ายออกจากทีมโดยไม่มีค่าตัว มิดฟิลด์ ติอาโก อันกันตาร่า ลิเวอร์พูล เพิ่งได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลแค่ 5 นาทีบนเวทีพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ และด้วยอาการบาดเจ็บติดตัวทำให้เขาไม่ได้ลงเล่นมากนักในสีเสื้อหงส์แดง มิดฟิลด์ โทนี่ โครส เรอัลมาดริด ดาวเตะจอมเทคนิคมีแผนที่จะขยายสัญญากับเรอัลมาดริดต่อไปอีก1 ปี แต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ มิดฟิลด์ อาเดรียง ราบิโอ ยูเวนตุส ฤดูกาลนี้ราบิโอยังคงลงเล่นต่อเนื่องให้กับยูเวนตุส และด้วยฝีเท้ายังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจต่อหลายทีมโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดที่เคยตกเป็นข่าว กองหน้า อองโตนี่ มักซิยาน แมนยูไนเต็ด มีรายงานว่าแมนยูจะไม่ต่อสัญญามักซิยานและจะทำให้เขาย้ายไปทีมอื่นได้แบบฟรีๆ กองหน้า ลูก้า โยวิช เอซีมิลาน โยวิชทำประตูให้เอซีมิลานในฤดูกาลนี้ 9 ลูกจากการลงเล่น 29 นัด โดยมิลานเองก็มีออปชั่นขยายสัญญาออกไป อย่างไรก็ตามยังไม่มีการต่อสัญญาเกิดขึ้นและมีแววได้ย้ายทีมอีกครั้ง กองหน้า คิลิยัน เอ็มบัปเป้ เปแอสเช เป็นที่รู้กันทั่วโลกแล้วว่าเอ็มบัปเป้มีจุดหมายปลายทางที่ไหนและยังไงก็คงไม่พลาดที่จะได้เห็นเขาในสีเสื้อราชันชุดขาว